เออ อายุหกขวบนะคะ ขับรถไฟฟ้าได้สบายเลย แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะ รถไฟฟ้านะคะ จะมีความเร็วก็คือ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ นะคะ มีสามระดับค่ะ สำหรับเด็กเนี่ย ก็แนะนำให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ขับเกียร์หนึ่งก็พอนะ ยี่สิบห้า ค่ะ มาแล้ว คาร์เตอร์มาแล้ว คาร์เตอร์มาแล้วนะคะ เย้ เย้ คาร์เตอร์เขาเริ่มแบบอยากจะขับรถไฟฟ้าตั้งแต่ตอนห้าขวบแล้ว แต่เราก็ยังไม่ให้ขับนะคะ ก็พอเขารู้สึกว่าเออแขนเขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็เลยให้ขับนะคะ ซึ่งมันขับง่ายมากค่ะ ใช้แค่สองแขน มือสองข้างเนี่ยบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย แล้วก็ข้อดีคือว่าระบบเบรกค่ะ มันจะเป็นระบบตัดไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว สมมุติว่าถ้าเราเบรกเนี่ย มันก็จะหยุด รถมันก็จะหยุดเลยอะค่ะ มันก็จะไม่ไหลนะคะ อันนี้เราเกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์หนึ่ง ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปของ clpcar รถไฟฟ้าด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ ที่ Line Official Line นะคะ แล้วก็เบอร์โทรตามหน้าเพจ แล้วก็ YouTube Subscribe กดไลค์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ